ชั้นนี้สวรรค์ของสาวๆ ประเทศที่แบบมี KitKat หลายรสมากเลย เป็นแพ็คอย่างเงี้ยโคตรคุ้ม เป็นแบรนด์ยอดฮิตของคนไทยเลิศมาเข้าตัวนี้ก็ดังนะ มีหลายแบรนด์เลย ลากะอะไรก็มี อย่างเงี้ยลากอมอะไรอย่างเงี้ยก็มี oil บำรุงผมฮิตมาก สีชมพูอ่ะหอมมากทุกคนปีคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยแผ่นแปะเท้าโคตรใช้ดี ทุกคนวันนี้เราจะพามาช็อปที่ donki ญี่ปุ่นนะคะ มาดูกันว่าด้านในเขามีของอะไรบ้างบอกเลยว่าแบบครบมากเข้าไปกันเลย อันนี้คือเข้ามาด้านในก็เห็นแล้วนะคะแว็กเก็บลูกผมเก็บไรผมอะไรประมาณนี้ทุกคนมีอยู่สองสูตรด้วยแล้วราคาดีด้วยนะหกร้อยห้าสิบสามเยนโฟมล้างหน้านะคะ อย่างเงี้ยลากอมอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นแพ็คอย่างเงี้ยโคตรคุ้มเป็นแบรนด์ที่คนชอบในญี่ปุ่นนี้นะคะเอ้ยไปโซนนู้นดีกว่า อันนี้ก็คือมาร์กหน้า เป็นแบรนด์ยอดฮิตของคนไทยชอบกันมาก แค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนเท่านั้นนะทุกคน มีครบเกือบทุกสูตรอะเลิศไปกันต่อ มาเข้าตัวนี้ก็ดังนะ เมคอัพแบรนด์เก่าก็มีนะคะ ของดาซิกตัวเนี้ยไซส์จิ๋ว เก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะ มีหลายแบรนด์เลย ลากะอะไรก็มี มาที่ชั้นสองกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ เป็นแบบสเปรย์นะ ไปกันต่อทุกคนแล้วก็อันเนี้ย oil บำรุงผม แบรนด์นี้คือฮิตมากมีหลายสูตรเลยดูดิ อันนี้ก็จะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะ อยู่ที่ชั้นสองนะ แล้วก็แบบมีค่าสายตา มีหลายสี มีหลายแบรนด์มาก ใส่สบาย ชั้นนี้มีน้ำหอมด้วย หอมมาก น้ำหอมซาบีน่านะคะ สีชมพูอ่ะหอมมากทุกคนคนชั้นสามมันจะเป็นพวกขนมญี่ปุ่นโตเกียวบานาน่าคนเขาชอบซื้อฝากกันนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนเองนะคะ ประเทศที่แบบมี KitKat หลายรสมากเลย ชั้นนี้สวรรค์ของสาวๆ ซานริโอ พวกสินค้า character เยอะมาก กิ๊บที่คนแบบว่านิยมกันคิตตี้นี่ โอ้ยหาซื้อตัวนี้อยู่ซื้อไม่ได้ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวกหวี น่ารักมากเลยอะหวีคิตตี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นผ้าคาดผม กิ๊บนี่คือโคตรเยอะ เยอะมาก ยางมัดผมก็มีนะคะ พวงกุญแจคอลเลกชันออกใหม่ เป็น character ตัวใหม่ๆนะคะ ที่เขาเพิ่งออกเมื่อไม่นานมานี้ ดูอันเนี้ยน่ารัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยน นี่ อันเนี้ยเห็นหลายคนห้อย ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าแบรนด์มือสองนะคะ ทุกคน กระเป๋าใดๆแบบเยอะมาก แล้วก็จะมีพวกแบบนาฬิกาด้วยนะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นนี้ก็จะมีเป็นพวกยาแล้วก็วิตามิน แล้วก็จะมีพวกแบบแผ่นมาร์กเท้า แผ่นแปะเท้า เวลาแบบว่าเดินเยอะแล้วไม่เมื่อยเนี่ย แบรนด์ที่ชอบมากเลยนะก็คือแบรนด์ด้านล่าง อันเนี้ยทุกคนโคตรใช้ดี